สวัสดีครับ ลือกันหนักว่าจ้าวลี่อิงกำลังจะกลับมารับงานแสดงอีกครั้ง หลังประกาศหย่าไปได้กว่า สอง เดือนนะครับ โดยหลังจากที่จ้าวลี่อิงปิดจ็อบรับงานแสดงซีรีส์เรื่อง The Story of Xiang Fu ไปในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เจ้าตัวก็ยังไม่มีข่าวคราวที่จะรับงานแสดงชิ้นต่อไปออกมาอีกเลยนะครับ ยิ่งประจวบกับเมื่อปลายเดือนเมษายน หลังจากได้มีการประกาศข่าวหย่าร้างกับอดีตสามีนักแสดงหนุ่มรุ่นพี่อย่างเฝิงเส้าเฟิง ที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตของนางเอกสาวในหลายๆด้าน ก็ยิ่งทำให้ข่าวคราวการรับงานแสดงของจ้าวลี่อิงนั้นก็ไร้ซึ่งวี่แววมากขึ้นไปอีกทุกทีนะครับ แต่แล้วหลังจากที่จ้าวลี่อิงผ่านมรสุมการหย่าร้าง และเรื่องราวความพลิกผันในชีวิตต่างๆ ไปร่วมกว่า สอง เดือน ในที่สุดก็มีวี่แววข่าวดีออกมาให้ได้เห็นกันบ้างแล้ว โดยในช่วงไม่กี่วันมานี้ สื่อจีนก็ได้หยิบยกเอาข่าวคราวเกี่ยวกับการรับงานแสดงของจ้าวลี่อิงขึ้นมาลือกันหนักมากนะครับ โดยตามข้อมูลจากแหล่งข่าวที่ไปพบและรวบรวมมาก็มีผลงานซีรีส์จีนเรื่องหนึ่งที่มีโอกาสสูงว่าน่าจะได้นางเอกสาวอย่างจ้าวลี่อิงมาลงรับบทนำให้นะครับ สำหรับผลงานการแสดงชิ้นที่ถูกสื่อจีนนำมาลือกันหนักมากนั้นก็คือซีรีส์เรื่อง เป้ยโต่วหนานจีจือเกอ ซึ่งเดิมทีข่าวที่ว่าจ้าวลี่อิงจะรับงานแสดงในบทนางเอกของเรื่องนี้ก็ถูกลือกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ บนโลกโซเชียลของจีน แต่ล่าสุดที่เกิดเป็นเหตุให้ลือสนั่นกันมากยิ่งขึ้นไปอีกนั้น ก็เนื่องมาจากว่าไม่นานมานี้บนหน้าเต้าปาน เว็บรวบรวมคอมเมนต์บันเทิงออนไลน์ ชื่อดังของจีน ก็ได้มีการอัปเดตรายละเอียดของซีรีส์เรื่องนี้ออกมา แน่นอนว่าในส่วนของรายชื่อนักแสดงมีชื่อของจ้าวลี่อิงปรากฏอยู่ด้วยอย่างชัดเจน แถมข้างชื่อของจ้าวลี่อิงนั้นยังปรากฏชื่อของจางเจ๋อฮั่น นักแสดงนักร้องหนุ่มกระแสดี ที่คาดกันว่าน่าจะมารับบทพระเอกประกบคู่กับจ้าวลี่อิงในครั้งนี้ด้วยนะครับ นอกจากเรื่องของรายชื่อนักแสดงแล้ว ตามข้อมูลที่ระบุไว้ ผลงานซีรีส์เรื่องดังกล่าว ก็ยังได้ผู้กำกับระดับแนวหน้าอย่างคงเซิง เข้ามากำกับการแสดงให้อีก ทั้งยังได้หลิวเหอผิง นักเขียนบทมือดีมารับหน้าที่การันตีความปังของเรื่องนี้อีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าถ้าข่าวคราวที่เกี่ยวกับซีรีส์ได้รับคอนเฟิร์มอย่างแน่ชัดมาเมื่อไหร่ คงไม่วายได้รับความสนใจอย่างล้นหลามอย่างแน่นอนเลยละครับ ถึงอย่างไรก็ตาม แม้จะมีข่าวลือออกมาหนาหู บวกกับมีข้อมูลที่อัปเดตขึ้นหน้าเว็บโต้วปานแล้ว แต่ผลงานการแสดงเรื่องเป่ยโตหนานจีจือเกอก็ยังไม่ได้รับการยืนยันหรืออัปเดตอย่างแน่ชัดจากฝั่งของจ้าวลี่อิงเองอยู่ดีนั่นแหละครับ อีกทั้งยังตามตารางงานตลอดเดือนกรกฎาคมของจ้าวลี่อิง ที่ทางสตูดิโอของเธอได้เผยแพร่ออกมานั้น ก็ยังไม่มีกำหนดการเกี่ยวกับงานแสดงแต่อย่างใด ด้วยเหตุนี้อาจทำให้คิดได้สองแง่ว่าข้อมูลทั้งหมดอาจเป็นเพียงข่าวลือ หรือไม่ก็อาจเป็นความจริง หากแต่ยังอาจจะกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจา หรือการวางแผนที่ยังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลอย่างเป็นทางการได้ ซึ่งงานนี้ถ้าหากข่าวมีข่าวคราวความคืบหน้าอย่างใด ก็จะได้รีบนำข้อมูลข่าวสารมาอัปเดตให้ผู้ชมได้ชมกันอย่างแน่นอนละครับ ยังไงก็รอติดตามข่าวคราวกันต่อไปนะครับ